วันหนึ่งคุณเอกมีอาการเจ็บแน่นหน้าอก ปวดร้าวที่ไหล่ซ้าย เหงื่อออกและเหนื่อยง่าย จึงรีบไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลและพบว่า
คุณเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบครับ
ซึ่งต้องเข้ารับการรักษาทันที และค่าใช้จ่ายหลักแสน คุณเอกจึงเริ่มเครียดว่าจะหาค่ารักษาจากที่ไหน แต่ทันใดนั้นเขาก็นึกได้ว่าเขาได้ทำประกันโรคร้ายแรงไว้กับบริษัทประกันไว้แล้ว ทุนประกัน หนึ่งล้านบาท เบี้ยแค่ เก้าพันยี่สิบสี่ บาทต่อปีเท่านั้น คุ้มครองโรคร้ายแรงถึง ห้าสิบ โรค รวมถึงโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ เบี้ยไม่จ่ายทิ้ง มีมูลค่าเงินสดสะสมไว้ตอนเกษียณ เบี้ยคงที่ทุกปีไม่ปรับเพิ่มตามเรทอายุ คุ้มครองโรคร้ายแรงรวมถึงอัลไซเมอร์จนถึงอายุ เก้าสิบ ปี สามารถเลือกระยะเวลาชำระเบี้ยได้จะ สิบ ปีหรือ ยี่สิบ ปีก็ได้ เงินที่ได้รับช่วยควบคุมค่ารักษาและฟื้นฟู ทำให้คุณเอกไม่ต้องกังวลเรื่องภาระทางการเงินอีกต่อไป เพราะโรคร้ายแรงอาจเกิดขึ้นได้ทุกวัย เตรียมพร้อมไว้ก่อนดีที่สุด เพราะสุขภาพดีไม่มีขายแต่คุณเลือกคุ้มครองได้ สนใจสอบถามรายละเอียดแผนประกันโรคร้ายแรงติดต่อเราได้เลย